สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง สาวดอย สตอรี่ อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ออกมาเลาะตามบ้านเพื่อนแล้ว งานทอของตัวเองไม่มีก็มาเอางานของคนอื่นทำคลิปไปก่อนเนาะ นี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานอีกคนหนึ่งนี่ อันนี้มือโปรค่ะ อย่างไว มันไม่ใช่หอยเชอรี่เหมือนสาวดอยหรอกเนี่ย นี่อย่างไว แล้วนี่สีสวยด้วยเนาะ อ่ะชมกันไป ชมมุมนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปมุมอื่น อ่ะนั่นแหละหันมาดูมุมนี้กันบ้าง นี่ลายก็สวยนะ นี่ดู จ่อให้ดูใกล้ๆนะ ดูมุมนี้ ดูมุมนี้ ไปไปมามาเราคนทำคลิปมาเกะกะนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งไอ้หนมะกุ้ยลายทำไม
ค่ะจะสิเย่
เอ๊ะลายราชสำนักปรเมียวันนี้
หรือตีเย็นผ้าอะไรไม่มลี
อืมอ่า โอเค ดูไปค่ะ ก็เหมือนจะคนละลายกับที่สาวดอยทำเนาะ แต่ก็นั่นแหละทั้งสเปาทั้งอะไรนี่ คนนี้มือโปร ต้องยอมรับอันนี้ไวมาก สายตาก็ดี ไม่ได้สายตาแก่ๆเหมือนสาวดอย ก็มาจับตาดูมุมนี้แป๊บหนึ่ง ดู มุมนี้ โอ้ สีนี้สวยนะ เรียกว่าสีอะไร สีแดงบานเย็นหรือสีเปลือกมังคุดไม่แน่ใจ แต่สวย อันนี้มือโปร อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศของ ช่างทอเพื่อนบ้านมาให้เนาะ เดี๋ยว เราไปเปลี่ยนไปชมบรรยากาศอย่างอื่นต่อ โอเคนะคะ ก็อันนี้เป็น ภาพบรรยากาศปิดท้ายคลิปนี้นะคะ นี่ดู ช่างทอขมักเขม้นในการทอ คนถ่ายก็นั่งถ่ายไป พูดไปจมไป อ่ะ ดูหน้าช่างทอนิดนึงนี่ เห็นไหมสวย <laughs> หยอกหยอกกันไป อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ สาวดอย สตอรี่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบหรือไม่ชอบก็กดทั้งไลค์ทั้งแชร์เหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ